หมายถึงในเกม
นี่ไงก็ชื่อเนี่ย สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับ ไข่ พบกับใครคะ วันนี้เราก็มาเล่นเกม Minecraft กัน นะ มีแขกรับเชิญพิเศษ
ไข่วะ
เออ ใครวะ
ไปเถอะ
เนี่ยแม่งไม่มี skin ด้วยเว้ย <laughs> เร็วๆแนะนำชื่อมาชื่ออะไรคะ คุณชายพุทธิพัฒน์ไม่ใช่
ชื่อชื่อนี่คืออะไรชื่อช่องหรือว่าไง
ช่องอ่ะ โอ๊ย
Kerme My Diary
แล้วอัดปะเนี่ย
อัดอยู่
โอเค ชื่อเขาก็ชื่อว่า ชื่อว่า <laughs> ไอ้คุง ไอ้คัง ไอ้คิง ทุย ไปกันเถอะ เล่นเบสบอล เย่เย่เย่
ไปไม่เคยรออ่ะ
ไม่รออยู่แล้วอะ คนมันเยอะอะวันเนี้ย เฮ้ยแกไปเล่นในนั่นเปล่า เบสบอลที่แบบ ไอ้นั่นสองคนเว้ย
อะไรทีมละสองคนนะ
เออ มีทุกอันเลยสองคน
กลัวไม่เก่งนะบอกให้
มันเป็นแบบ lucky block lucky block มี lucky block ด้วย ให้สุ่มของเราเอง เอาปะล่ะ
นี่ อยู่ไหนนี่
หรือจะเล่นแบบทีม อยู่นี่ไง มันจำแกยากว่ะ เฮ้ยแกเห็น อะไรดีวะ
เข้ามาในเบสบอลแล้วน่ะ
เข้าแล้วเหมือนกัน
ใช่เหรอวะ
อยู่สว่างหรือมืด
มืด
เฮ้ย คับเวอร์ คับเวอร์ ตรงกลาง แปดคนเนี่ย
เหรอวะ
ข้างๆ แฮร์รี่พอตเตอร์
อ๋อ
เออ ไป
เข้าแล้ว เออ
สีอะไร
สีอะไรอ่ะ
สีน้ำเงินแล้วกัน
สี เออ
แล้วแต่ แล้วแต่ อ่ะน้ำเงินกับน้ำเงิน สวัสดี เธอเป็นผู้หญิงปะเนี่ย skin อเล็กด้วยตัว อู้
ไม่มี skin ไหนทำไงอ่ะ
แล้วมันใช้ไม่ได้เลยเหรอ
อยากใช้ชื่อตัวเองมากกว่า
จึบ จึบ จึบจ้ะ
ขี้เกียจซื้อ skin ไอ้ยขี้เกียจซื้อไอดีแท้
มันแพงเว้ย
เออ
เป็นหมื่นเป็นพัน
เราเป็นเด็กกระจอกงอกง่อยไม่มีเงินเป็นหมื่นที่อะไรไม่ถึงหรอก
<laughs> ยังไม่โตพอ
คำหยาบ
อยากจะมีเหมือนกันนะ
มีอะไร
มีไอดีแท้ เย่เย่เย่ ไปกระโดดดีกว่า
มีไอดีแท้มันก็ดีนะ ใครบอกไม่ดีเดี๋ยวกระเทิบแม่งเลย
ตามสบาย มันสามารถเปลี่ยนเองได้ไง แบบ อยากชอบตัวไหนแบบ แบบ แบบ ออกแบบเองได้อะ เอาง่ายๆ มาแข่งกระโดดกันเถอะ
อ๋อนั่นมึงไปแล้ว
อ่า อาซี่ come on
ไปเลยสตีฟ ทำยังไงถึงเป็นสตีฟอ่ะ
ตกไปแล้ว
ไม่อยากเล่นอเล็กเลยอ่ะ มือแม่งเล็ก ไม่ชอบ
นี่ไงมือเราก็เล็กนะ น่ารักดี ทำไมเหรอ ไม่ถนัดอุ้ยตก
เกลียด ไอ้บ้า ตกก็แม่งเริ่มไกลมาก
โอ้โห เมื่อกี้อยู่ตรงต้นไม้แล้วหรือเปล่า ไปไกลเกินแล้ว ชะ ถ้ามันมีลิฟต์ให้ขึ้นนี่จะสบายมากเลย อ้า ตกแยะ มันเหล็กอะ
กระจอก กระจอก
หรอ เมื่อกี้ไม่เห็นพูดไง
จอก โอเค โอเค
อุ้ยอยากไปอ่ะ มันก็แค่นั้นเอง
เอาไอ้เหี้ยแม่งเอ้ย กูก็นึกว่าแม่งจะไต่บันไดสัตว์
สมหน้า เดี๋ยวติดเลทค่ะ
ติดเลทเหรอวะ
ไม่ไม่ไม่
ไม่เลทสิบแปดบวก กูไม่ใช่สิบแปด
เออไม่ใช่เลทสิบแปด เดี๋ยวมีคำหยาบ โอเคเยียบเยียบเยียบเฮ้ย เรามีกี่คนวะ ห้าห้า เฮ้ย ตอบไปกลางด่วนเลย
เฮ้ย
เฮ้ย แย่งอ่ะ เฮ้ย เฮ้ย มันมีอเล็กสองตัวนี่หว่า เดี๋ยวแยกไม่ออก
<laughs>
เอ้ย สามด้วยเว้ย สาม เดี๋ยวแยกไม่ออก ว่าใครเป็นใคร เดี๋ยวส่ง เดี๋ยวส่งของให้ผิดคน อุ้ยแม่งไม่ได้อีกเลยอะ
โห ตอนนี้กูได้รัวๆ
ได้อะไรไม่เห็นได้เลย เราอะ
ไม่
โอ้ย จึ๊บ ได้สองบล็อก ตรงนี้ได้
อ่ะกูให้เจ็ดอัน
ขอบคุณ มี มีน้ำใจมาก
ต่อต่อต่อเฮ้ยเฮ้ย มึงใครเนี่ย อ๋อ ทีม ทีมเรา ตกใจเว้ย เออ skin แม่งเฟี้ยวดีว่ะ
น่ารักอะ หรือเปล่า ชม skin นะ ไม่ใช่ตัวจริง เย่ไปเลยเพื่อนไป ไปเพื่อนไป ไป
เฮ้ย
เพื่อนไป แต่ทีบตกเลยนะ ไปสิเพื่อนถูต่อต่อต่อแบบ
ใช้โปรแกรมอะไร
ฮะ
ใช้โปรแกรมอะไรอัด
ก็ โปรแกรม อะไรวะ ที่อัด ที่แบบอัดไม่เกินสิบนาทีอะแต่เราเปลี่ยนเป็นสิบเกินแล้วไง เปลี่ยนเป็นเกินสิบนาที
เออ
โอ้โห ดูทองดิ สุดยอดแม่งเอาไปแล้วเว้ย ไปซะอุ้ยแม่งตกแล้ว
ฆ่าแม่งเลย
เย่
โอ้ย กูเกือบตกเหมือนกันเนี่ย เดี๋ยวกดชิปแอบไว้ตรงนี้นะ
โอ้ยเมาส์โหเกือบ โอ้ยใจแม่งเต้นตุบๆอ่ะ กลัวเมาส์แบบบุด บุด
ไปแล้ว ไปแล้ว ไปดีแล้ว
อะ อะไร
แล้วออกยังไง เอาไม่มีเพชรเหรอเนี้ย
กันเตียงกันยังอ่ะ มีมีอยู่บนต้นไม้โอ้โหสีแดง โอ้โหฉันโหฉัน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 เกลียดสีแดงฉันเกลียดสีแดงโอ้โหใครมาตอบ
อ๋อ
ตบหลังตอบ เหนื่อย รู้สึกเหนื่อยการพูด เออ เฮ้ยมาแล้วสีเหลืองสีเหลืองมาสีเหลืองสีเหลืองสีเหลืองมันไปแล้ว
แคว แคว แคว
เว้ยมันเล่นมันเล่นสติ๊ก บินไป
เงินก่อนเอาเงินเอาเงิน เราไม่มีหรอกมีแล้ว อ่าเอาเยอะ
มาแล้ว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  ปุ๊บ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 เย่เย่
ๆไม่งรีบไปไหนวะเนี่ยเอาเฮ้ย
ไปแล้วตกไปแล้ว
กูฆ่าใครตอนไหนยังไม่ยังไม่
เย่แหละค่ะ
เลย
แกไปตบมันหรือเปล่าแล้วมันก็บวกกับคนอื่น
ใช่ไปยิงมันไงแต่ไม่รู้ว่ามันอาจจะ
อ้าวมีธนูแล้วเหรอ
อ้าว
โหดีอ่ะ
ก็กูบอกแล้วว่าได้ทองมา
เฮ้ยฉันยังไม่ได้เลยอ่ะไปบวกแป๊บ
เฮ้ยได้ ได้
ของเขาอ่ะมันไม่เห็นเมาส์นะเว้ย
เพชรมา
ไอ้นั่นอ่ะ โปรแกรมที่เขาอัดอ่ะ
เรา
มันไม่เห็นเมาส์ แต่เราวิ่งไปแล้วจังหวะนี้เราได้ทอง ฮ่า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 วิ่งกลับ
นี่ไง ยิง
เย่เย่เย่
ยิง ช่างแม่ง เฮ้ยมึงอ่ะ
เราจะเล่นเราจะเล่นทีเดียวเลยไหม
โอ้ยเฮีย
ทีเดียวสองด่านหรือยังไง
โอ้ยแม่งเลย
หรือหรือคลิปละด่าน
ตายเลยอ่ะ
สวมหน้า
เสียใจอ่ะ แล้วใครแม่งทำหมวกวะเนี่ย
เฮ้ยเราไม่ได้ลงเลยนั่นอะ อะไรวะ ดิชแพ็กแล้วมันยิงธนูมองไม่เห็น
สีเหลืองไปแล้วสีหนึ่ง เดี๋ยววิ่งไปเอามาอย่างด่วนเลย
โอ้ย
อ้าว นึกว่าทีมมัน
สีแดงแอบยิงสีแดงแป๊บ
ไปสีเหลืองว่าไปสีเหลือง
เฮ้ยมันยิงไม่โดนซวยเลย
เหลืองของเยอะ
โอ้ยไม่โดน
นี่ไง
เรียบร้อยโอ้โหไม่ตกเว้ยตกตกเย่
สีเหลืองของเยอะ โอ้เหล็กเป็นหมื่น
จริงเหรอมาแบ่งบ้างดิ
เหล็กได้ยี่สิบเอ็ดอันอะ
เนี่ยเรียกมันหมื่น จังหวะนี้ระวังมันตอบมาข้างล่าง มันจะหึ่มมากเลย
ไปแล้วครับไปแล้วครับพี่ วิ่งมาอยู่ดีได้ทองเฉย
ยิงแม่งเลยยิงเฮ้ยหลังหลังหลังไม่โดน
อยู่ดีได้ทองเฉย ก็ดีไอ้กูวิ่งเนี่ย
โอ้ยเราไม่ใส่ชุดด้วยนะโหดนะ
โห อยากได้อิฐนะฮะมาเอาในกล่องนะฮะเยอะเลยนะฮะ
อยากได้อยากได้เหล็กอ่ะ
เหล็กเอาไปทำไม
เอามาแบ่งเลยเอามาแบ่ง
ใช่
เอาสัก สิบสี่อัน
เออเอาไป
เอาจริงดิ มามามา
เอาไปทำอะไรอ่ะ
เอาทำชุด เอ้ยเหลืออีกสี่อัน ขออีกสี่อันสี่อัน สี่อัน
ไม่ให้แล้วหมดละ
จ้ะตามสบาย อุ้ยน่าจะครับดาบอ่ะ
เออใช่ จะมีอยู่สิบอัน
อุ้ยอุ้ยอุ้ยแดงเกือบอุ้ยอุ้ยแดงเกือบโอ้ย
โอเคเรามีดาบเลเวลสามนะคะ
ไม่มีเลยค่ะ รอเหล็กค่ะ เสียงฉันจะเบาไปกว่าเธอหรือเปล่าเนี่ย
นี่ไงมึงมัน เหี้ยมาก
เดี๋ยวเบาเสียงก่อน อุ้ยเดี๋ยวมันเท่าไม่เท่าเอ้ยโอ้ช่างมันเถอะ
ฆ่าแม่งไอ้เหี้ย เขาเอ้ย
อืมอืม
นี่ไง
ได้ได้
นี่ไง ไม่ตายวะ
มา แกตายแทนใช่ไหม
เออ แม่เอ
แล้วข้องก็หายมาเลยดิใส่ชุดพร้อมไปมั้ยเนี่ย
ย พร้อมดีครับ แล้วไม่เป็นไร
เขาอยู่บ้านอ่ะปลอดภัยสุด อุ้ยแม่งเอา อิดไปหมดเลยใครเอาวะแกนี่หว่า
อะไรกูเอาไปสิบ
แม่งเอาไปหมดเลยอะ
เอ็ด
แล้วฉันฉันต้องคุมบ้านใช่ไหม
รู้ตัว
ใช่ดูตัว
เออฆ่าแม่งดีเฮีย
พูดกับใครวะ อุ้ยแม่งมีคนแอบบอกกล่องด้วยแก
โอ้ยแม่ง
เฮ้ยเกสแม่งมาเอาดิ
ใช่เหรอ
เอออยู่ข้างหลังอะปีนขึ้นไปอะอย่าเพิ่งเดี๋ยววางบล็อกให้
ไหน
ไปดีเกสมึง
<laughs> ไหนไหนดูดิมีอะไรบ้าง
เนี่ยเนี่ยมีคนเนี่ยทุบอยู่อ่ะเออนั่นแหละมีอะไร
เช็ด มีเพชรสี่เม็ดไอ้เหี้ยโคตรเกลียดเลย
เอ้ยเพื่อนมันเห็นนะเว้ย
ใครวะของใครวะ
เนี่ย
อ๋อของมันอ่ะ
<laughs>
โทษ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 
เขียนชิปเป่งเลยอ่ะ เฮ้ยเขียวเขียว เฮ้ยแล้วฟอร์มไม่มีธนูไปก่อน จริงๆแล้วก็มี ขอเหล็กอีกอันนึงได้ไหม
เล่นจอเล็กไม่ค่อยมันเอ้ยอะไรเนี่ย
ก็ปรับเป็นจอใหญ่สิ
เอ้าลืมกดไปกด control เฉยเลย
อ้าว โอ้ยเมื่อยคอ
ในที่นี้ผมตายบ่อยสุดแล้วนะครับ ตอนนี้เราจะไปบุกสีเหลืองกันนะครับเราจะไปเอาเสบียง
ของ
ไปไปสีเหลืองกัน
บอกใคร
บอกใครก็ได้ที่ได้ยินอะ
ไม่มีใครได้ยินเลย
โอ้ยดอก
เก็บเก็บ
ขอโทษนะฮะ
เขาไปเขามีหวังตายอ่ะ
ขอโทษนะฮะแม่งเอ๋ยแม่งไม่ให้กูรอดเลย
ยิงสีเขียว
ลงมาถึงฟันเปี้ยเปี้ยเปี้ย
อุ้ยโดนด้วยโดนแต่มันไม่ตก
กูจะไปบุกสีเหลืองอย่ามายุ่งกับกูอะ มึงนี่มันเหี้ยจริงๆเลย
โอ้ยไม่โดนว่ะ รู้สึกว่าเรายิงธนูกากนะ
ช่างแม่งไม่เป็นไร ไออ่อน
อืมตามสบาย
เราอะไรอ่อน หืม อิดมึงเยอะเหรอ
มีผู้ชายคนนั้นอะคนเดียวที่คุมบ้าน
โอ้ยแม่งตีกูแล้ว
ไม่ใส่ชุดด้วยนะใช่ไหม
ใส่ไหมอะเปลือง เออดีมึงไฟกันไปเลยไฟกันไปเลยไอ้เชี่ยกูโดนลูกหลงเนี่ย
อุ้ยแม่งถู แม่งยิงโคตรแม่นอะ
ไม่รู้ครับตอนนี้จะไปสีเหลืองอย่างเดียวนะ เอา
บางทีอาจจะมีสีเขียวต่อไปก็ได้นะ
โดดตกใช่ ไม่เป็นไรเราจะไปสีเหลืองอย่างเดียวเลย
แน่แน่โอ้โหแม่งยิงโคตรแม่นอะ แม่น สอเสือมาก อย่าตกนะ ตกยิงกลับแน่
โอ้ย
อุ้ยเจ็บว่ะ
แล้วกูจะไปไหนเนี่ย
อ้าอ้าไม่โดนด้วย
ไม่ง่ายฆ่าตัวตาย
จุ๊บจุ๊บจุ๊บ จุ๊บจุ๊บจุ๊บโอ้ยไม่โดน
คือคีเวิร์ด
จุ๊บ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  จุ๊บจุ๊บจุ๊บ เมื่อกี้เราเป็นฝ่ายรับ เดี๋ยวเราจะลุกบ้าง
อ๋อ
<laughs> ลุกลุกออกจากที่นี่ไม่ใช่
อ๋อเหรอ
โอ้
ไปแล้วครับไปแล้วครับไปแล้วครับ
เก็บอิฐดีกว่า
อุ้ยเก็บอิฐอิฐเป็นหมื่นโอ้โห
เป็นหมื่นจริงเหรอ
ไม่ไม่จริงหรอก ได้เหล็กโคตรเยอะ
หิวหิวหิว
อิฐโคตรเยอะแต่ตอนเนี้ย
แล้วก็รีบกลับมาบ้านเลยพี่
กูจะกลับไปได้หรือเปล่า ช่วยคุ้มครองกูด้วย
อ้าวอ้าวอ้าว เฮ้ยเขียวเว้ยเขียว เขียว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 ยิงแม่งเลยยิงแม่งเขียวเขียวหรอเขียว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 ยิงไปสามนัดรัวๆเขียว
เฮ้ยช่วยกูด้วย ช่วยกูด้วย
Help me please เดินตก เดินตก วิเสียดายธนูอ่ะอุตส่าห์ทำของครบเลยอ่ะ
เฮ้ยกูจะไปยังไงเนี่ยโหของตอนเนี้ยกูพร้อมอ่ะ
เดินตกเฉยเลย
มารับกูที มารับกูที
คนละครึ่งเปล่าคนละ
เออเดี๋ยวแบ่งนะ มามารับก่อนเถอะ
ตอนนี้ทั้งเนื้อทั้งตัวเราไม่มีอะไรเลย ยกเว้นบล็อกแล้วแม่งก็ยิงมันใหญ่เลย แล้วเขาไปตรงนี้ตอนนี้เขาคงตายปะเนี่ย
เฮ้ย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 
เฮ้ยมาแล้วอัศวินแม่มด <laughs> เฮ้ย เฮ้ยทองทองทอง
เฮ้ย วางก่อน
อุ้ยแม่งเพื่อนแม่งแย่ง
ทองกูมีสิบเอ็ดอันตอนเนี้ย
อุ้ยอุ้ยใครตบหืม
โอ้ยอย่ายิงกู <sighs>
ก็อยู่นี่ สวัสดีเกต เขาอยู่ที่แกพอดี เฮ้ยคงไปละ โอ้ยเชอะโอ้ยเชอะ เฮ้ยแม่งอยู่ข้างบนปะวะ เฮ้ยเชอะเฮ้ยเชอะเฮ้ยเชอะอ้าขอบคุณขอบคุณที่ยิง โอ้ยแม่งเหลือสี่หลอด
ทำอะไรดีวะเนี่ย
อ่ะเอามาคนละครึ่งสับไปช่วย
โหมึงไม่ได้ช่วยกูเลยไม่ให้อ่ะ
โอ้ยงอนแป๊บขอสามอันก็ได้เลย โอ้ยเหนื่อย เหนื่อยเลยวะ
เอาไปเลย
อยู่ตรงเหล็กอ่ะ สวัสดี โหใส่แนวเดียวกับเราเลยเนี่ย ขอบคุณขอบคุณที่ให้เหล็ก ขออีกสองก้อนได้ไหม
ของเยอะอะแล้วกูจะไปเก็บไว้ไหนดีอ่ะ
มาเก็บไว้ที่เรามาเราไม่ไปไหนแล้ว
เออ
ยกเว้นเราเดินตกอะ เหล็กเหล็ก
อย่ามาเดินตกแล้วกัน
เมื่อกี้หูแม่งเสียดายอ่ะ
เอาไปเร็วเก็บดิ
เก็บแล้ว มีอะไรไหม
ยังไม่หมด
จะไปจิกใช้จะไปจิกใช้
ลงมา
แค่นี้เหรอ อ่ามา ดีมากส่งมาทีเดียวสิ เออ <laughs> เอาไปใช้แป๊บ
กูคงไม่ไปไหนหรอก จะอยู่แต่ป้อมตรงนี้แหละ คอยยิง
เฮ้ย
ให้แม่ง
ขอใช้อิฐแล้วกันเนาะ
ตายกัน เฮ้ยแม่งโอ้โหธนูโคตรแรงเลยสัตว์
โอ้ยแล้วจะเอาหมวกมาทำไมวะ
โดนไปดี
เจ็ด
อ้อยโหธนูแรงเหี้ย
ก็ไอสีเขียวมันคุมกลางไอสีแดงไม่เงียบเลยอ่ะ
เออปลุกสีแดงไหม
บ้าเหรอ
ต่อลงไปข้างล่างเรื่อยๆอ่ะ
ถูกก็ตายอ่ะเฮ้ยเสียดายอ่ะแกเอาธนูยิงดิ อีสีแดงแม่งต่อสูงเว้ย
กูกำลังยิงอยู่ นี่ไง
สอยแม่งเลย เฮ้ยตัวนู้นด้วยตัวนู้นด้วยเฮ้ยขยับไปตรงนู้นดิโอ้แม่งตกเอง
อ่ะ
อุ้ยสีแดงออกโอ้โห ก็เหลือสีเรากับสีเขียวปะทะกันนะดิ อุ้ยลืมไปว่าตัวเองไม่
โอ้โห
ตาย
แล้วของไม่ตกวะนะ
จริงเหรอ
ธนูโหดเชี่ย
อ่ะเอาเอาของมาละ
เอามา
โอ้ย ทองทองมีคนแย่งแก
เฮ้ย
ได้เข้าตัวปะ
เข้ามาอันหนึ่ง
ทอง ใช่เหรออีนี่แย่งแกเว้ย เนี่ยอีใส่หมวกอะใส่ชุดอะ
เข้ามาไอสัตว์ เออ
เออแม่งรู้เรื่องเว้ย เอาเอาอิฐปะล่ะ
เปิดไมค์คุย
อิฐในกล่องในกล่อง เอาป่ะเอาป่ะ
อ๋อแม่งพูดเลย
อ่ะอ่ะ
เอาเสื้อมาอันหนึ่ง
โอชา
เหล็กเจ็ด อืม นี่นี่
เย่เย่สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสีเขียวฉันไม่มีธนูอ่ะ สีแดงอยู่ตัวหนึ่งกำลังเลงแดงอยู่
นี่ ป่า
อันนี้ขอคุณฐานก่อน
ใครก็ได้ไปเอาทอง
เราว่ามีสิทธิ์แพ้ว่ะ
มีสิทธิ์โอ้โหเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยมั้งอะ
เออ
แม่งยิงกูแล้วไอ้สัส
แม่งคุมกลางกันหมดเลยอะถ้าเราถ้าเราไปสีเขียวได้นะโอ้โหแม่งธนูไฟกันทั้งนั้นเลยนี่หว่า ตอนเนี้ยไม่มีใครอยู่ฐานมันเลยอะ
รู้สึกว่าอยากจะยิงสีแดงจริงๆเลย
ไม่อะ มันตายข้างบนอะ เรามีทองอีกอันนึงอะแม่
เอามาดิเออเอามาเอามาเอามามา เออ thank you อ่ามาเลย
ไม่ครับผิดอันว่ะ ตอนนี้มีทางเดียวก็ต้องช่วยกันรีเจน ฐาน โอ้ย จึ๊บอ้าวต่อผิด
เอาสีแดงบุกเว้ยสีแดง
ปลูกสีอะไร
ไอ้ฝากของหน่อยดิฝากของหน่อย
เขียว อ่ะ พี่รับฝากของค่ะ เอ้ยเอ้ยเวลสาม ยังรวยชิเป่งเลย
เออ
ในกล่องมีอีกไหม
เอานี้มาอันนึง ไปแล้วเดี๋ยววิ่งไปเลย
อืม
พร้อมนะ
อุ้ยเขาโหแม่งหยิบบล็อกผิดอีกแก
ไป อยากจะไปเร็วเร็วให้แมงยิงกูตายไปเร็วเร็วเร็ว แล้วกูจะไปยังไงเนี่ย
มีทางเดียวเราต้องบุกสีไอ้นั่นอ่ะ
ใช่สีเขียวอ่ะ
เออ ถึงจะรอดพ้น สีแดงมันไม่ต้องเป็นห่วงมันหรอก ว่าไหม
ใครแม่งปิดทางวะเนี่ย เอ้ากำลังจะทุบได้เลย
อุ้ยดูสีเขียวแม่งต่อสูงเอ้ย เออสีเขียวต่อสูงว่ะ
เฮ้ยเฮีย
ไม่มีธนูว่ะเกตเอ้ยไม่เป็นไรใช้ยืมของแม่งแทน
อย่าตายนะสัส
ไม่เหลือรอด หรือหุยแม่งเฉียด <laughs> ไม่โดนไม่โดนทำไมโดนแล้ว เอ้าแม่ง แม่งยืนนิ่งเว้ย
ไปสีเหลืองอะครับ <laughs> กูมาสีเหลืองตลอดเลย โอ้โห
เบอร์อะไรปะวะ
โอ้โห
ของเต็ม
เหล็กนี่ยังมีตั้งเท่าไหร่เนาะ โหสี่สามอัน แล้วกูจะกลับยังไงครับพี่
เฮ้ยหิวข้าวหิวข้าว มีสีเขียวที่ไม่ใส่ชุดอยู่ตัวหนึ่ง
เฮ้ย
เรียบร้อย
ไอ้สัส
มันมีใครยิงตูปะวะ อ๋อ ไม่มีเพื่อนอยู่ข้างบน เพื่อนทำไมไม่ใส่ชุดวะ เสียวนะเว้ย เดี๋ยวตายขึ้นมา
ไอ้เหี้ยไอ้สัส
อะไร
ขอโทษคำหยาบหลุดแล้ว
<laughs> เขาไม่เกี่ยวนะคะ
เฮ้ยช่วยด้วยดิ
อยู่ตรงไหน
ไปไม่ได้ อยู่ข้างล่างเลยเนี่ยทางขึ้นอ่ะไอ้สัส
ทางขึ้น มันมากันเต็มเลยว่ะ
ทีมใครวะ
เขียว
ทีมเราด้วยว่ะทีมเราทีมเรา
นี่นี่นี่เดินมาแล้วเขียวอยู่หลัง แกอยู่ แกไอ้นั่นปะอุ้ยชิบหายแล้วไง
เออใช่แม่งก็มีทางขึ้นตรงนี้ด้วยว่ะ ไอ้เชี่ย
ไปไม่ได้ว่ะมีไก่
โอ้ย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 
มันอยู่ไหนวะ ยิงไล่ตูดแกใหญ่เลย
เฮ้ยเก็บทองไว้ดิเก็บทองไว้เก็บทองไว้
ไปไง อยู่ไหน
ทองเก็บไว้
อยู่ไหน อุ้ยแม่งเก็บไปแล้ว
กูเก็บเอง กูเก็บเองอ่ะ
เอาเหรอ อุ้ยแม่ง
ขอสี่
ให้เราใช่ไหม ขอบคุณ
ไม่ให้เก็บไว้
อ้าว เอาธนูแกไม่เอาเหรอ เออไปค้าใหม่ไป
เอามา
ไปค้าใหม่ไป เสียสละให้ผู้หญิงกัน อีอี
เอางั้นเอาทองกูคืนมา
อ่าจ้าจ้า
โอเค
งกชิบหายเลย
อะไรกูจะคราฟธนูเวลสอง
เปล่าพูดลอยลอย
แหมทำเป็นพูดเลยเลย รู้น่ะ
อะไรมั่ว
บอล
จึ๊บ จึ๊บโอ้ย
ไปต่อถ่านเยอะๆเลยไป
โอ้ยเพื่อนแม่งต่อหา โอ้ เฮ้ยอย่าหลุดอย่าหลุด
อ๋อได้ยินครับพี่ได้ยินครับ
พอทุบออกแม่งต่อขึ้น
เอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอ็น พี ซี อ่ะเอาไป อ้าวกูใส่ชุดครบแล้วนี่หว่า
อุ้ยเปิดไฟก่อน
เฮ้ยให้ให้ชุดเกาะใครจะเอาบ้าง ไม่รู้อะให้แม่งเก็บไว้
ความรู้สึกความรู้สึกเริ่มเหนื่อยละ เหนื่อยที่จะเล่นเนี่ยแหละ
เฮ้ยสีแดงสีแดงไปว่ะสีแดง
ทำไมมันเนี่ย เฮ้ยแกแล้วไม่เอาชุดเหรอ
อะไรกูใส่อยู่
แล้วใครส่งชุดให้เราอ่ะ
ก็กูให้ไง
เอาเหรอให้เหรอ ให้ให้ฝากไว้ใช่ไหม
แล้วแต่ เอา
เฮ้ย
ตัวตายช่วยสงสัยเบื่อการเล่น
ว่า เก็บกัน เพื่อนมันสร้างอะไรวะเนี่ยแม่ง
เฮ้ยอยาอยาตายดิ ไป รอดปลอดภัย
อุ้ยตะคริวขาขึ้นโอ้
อ่าอืม
เพื่อนแม่งสร้างอะไรวะเนี่ย
เฮ้ยมันมาแล้วมันบุกมาแล้วสีเขียวบุกมา จัดการมั
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
น ความดาบแป๊บ
เห็นแล้วเห็นแล้ว
เหลือที่สุดเลย
อุ้ยแม่งกินสเต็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 งตบแรงมากตายแล้ว อุ้ยขาแม่งก็มัวแต่ไอ้นั่นอย่างเดียวเลย โอ้โหแม่งโอ้โห แม่งไม่ช่วยกันเลยอะ
ตายนะ แพ้ ไอสัตว์แล้วกูก็เดินตกลง
แม่งแม่งเรียบร้อยแล้วแม่งเรียบร้อย กูหนีแป๊บ หนีไม่รอดแล้วว่าแม่งเห็นน่ะ
<laughs> ไปสีเหลืองไปสีเหลืองไปสีเหลือง เดินไปเลยเดินไปเดินไปเดินไป
อยู่ไหนเนี่ย ตายแล้วเหรอ
เออตายแล้วกูตามติดชีวิตมึงอยู่เนี่ย
จึ๊บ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  จึ๊บจึ๊บจึ๊บ เขาว่ามีสิทธิ์ตายว่ะแม่งเห็นนั่นไงแม่งลงมาแล้ว สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ดารามาชมค่ะโอ้ยเด็กต่ำนี่เอ้ยเป็น
ตาย
โอ้ยเหนื่อย
ตาย
โอเคนะคะ part นี้ขอจบ ใช่ไหม ขอจบ
ต้องจบแล้ว
นะแล้วเจอกัน part หน้าค่ะอย่าลืมกดไลค์และ subscribe กันด้วยนะ บ๊ายบาย โอ้ยเหนื่อย